แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 2 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 18 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อ 5 836 หารด้วย 2 วิธีทำตัวตั้ง 836 ตัวหาร 2 2 คูณอะไรจะได้ 8 2 คูณ 1 เป็น 2 2 คูณ 2 เป็น 4 2 คูณ 3 เป็น 6 2 คูณ 4 เป็น 8 2 คูณ 4 เป็น 8 8 ลบ 8 เหลือ 0 เขียน 0 ก็ได้ ไม่เขียนก็ได้นะคะ ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาค่ะ ก็คือเลข 3 2 คูณอะไรไม่เกิน 3 2 คูณ 1 เป็น 2 2 แล้วนับไปให้ถึง 3 ค่ะ 2 แล้ว 3 เหลือ 1 ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาวางไว้ข้างๆค่ะ ก็คือเลข 6 2 คูณอะไรจะได้ 16 2 คูณ 1 เป็น 2 2 คูณ 2 เป็น 14 2 คูณ 3 เป็น 6 2 คูณ 4 เป็น 8 2 คูณ 5 เป็น 10 2 คูณ 6 เป็น 12 2 คูณ 7 เป็น 14 2 คูณ 8 เป็น 16 2 คูณ 8 เป็น 16 16 ลบ 16 เหลือ 0 ตอบ 418 เวลาตรวจคำตอบเราก็นำตัวหารคูณคำตอบแล้วก็เท่ากับตัวตั้งก็คือ2 คูณ 418 เท่ากับ 836 ข้อ 6 564 หารด้วย 4 วิธีทำตัวตั้ง 564 ตัวหาร 4 4 คูณอะไรไม่เกิน 5 4 คูณ 1 เป็น 4 4 แล้วนับต่อไปให้ถึง 5 4 แล้ว 5 เหลืออีก 1 ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาวางไว้ข้างๆค่ะ ก็คือเลข 6 4 คูณอะไรจะได้ 16 4 คูณ 1 เป็น 4 4 คูณ 2 เป็น 8 4 คูณ 3 เป็น 12 4 คูณ 4 เป็น 16 4 คูณ 4 เป็น 16 16 ลบ 16 เหลือ 0 นะคะ ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาวางค่ะ ก็คือเลข 4 4 คูณอะไรจะได้ 4 4 คูณ 1 เป็น 4 4 ลบ 4 เหลือ 0 ได้ 141 ตอบ 141 ตรวจคำตอบนำตัวหารคูณคำตอบเท่ากับตัวตั้ง ตัวหาร 4 คูณคำตอบ 141 เท่ากับตัวตั้ง 564 ข้อ 7 637 หารด้วย 7 วิธีทำตัวตั้ง 637 ตัวหาร 7 7 หาร 6 ไม่ได้นะคะ ต่อไป 7 หาร 63 7 คูณ 1 เป็น 7 7 คูณ 2 เป็น 14 7 คูณ 3 เป็น 21 7 คูณ 4 เป็น 28 7 คูณ 5 เป็น 35 7 คูณ 6 เป็น 42 7 คูณ 7 เป็น 49 7 คูณ 8 เป็น 56 7 คูณ 9 เป็น 63 ได้ 7 คูณ 9 เป็น 63 63 ลบ 63 เหลือ 0 ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาค่ะ ก็คือเลข 7 7 คูณอะไรจะได้ 7 7 คูณ 1 เป็น 7 7 ลบ 7 เหลือ 0 ได้ 91 ตอบ 91 ตรวจคำตอบนำตัวหาร คูณคำตอบเท่ากับ ตัวตั้งก็คือ 7 คูณ 91 เท่ากับ 637 ข้อ 8 768 หารด้วย 8 วิธีทำตัวตั้ง 768 ตัวหาร 8 นำ 8 หาร 7 ไม่ได้ ต่อไปนำ 8 หาร 76 ค่ะ 8 คูณ 1 เป็น 8 8 คูณ 2 เป็น 16 8 คูณ 3 เป็น 24 8 คูณ 4 เป็น 32 8 คูณ 5 เป็น 40 8 คูณ 6 เป็น 48 8 คูณ 7 เป็น 56 8 คูณ 8 เป็น 64 8 คูณ 9 เป็น 72 8 คูณ 9 เป็น 72 นับต่อไปให้ถึง 76 ค่ะ 72 แล้ว 73 74 75 76 เหลือเท่าไหร่คะ 4 ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาวางไว้ข้างๆค่ะ ก็คือเลข 8 8 คูณอะไรจะได้ 48 8 คูณ 1 เป็น 8 8 คูณ 2 เป็น 16 8 คูณ 3 เป็น 24 8 คูณ 4 เป็น 32 8 คูณ 5 เป็น 40 8 คูณ 6 เป็น 48 8 คูณ 6 เป็น 48 48 ลบ 48 เหลือ 0 ได้ 96 ตอบ 96 ตรวจคำตอบนำตัวหาร คูณคำตอบ เท่ากับตัวตั้งก็จะได้ว่า 8 คูณ 96 เท่ากับ 768 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง